สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel ค่ะพี่น้อง เอามื้อนี้จัดเมนูแกงหน่อไม้ลมพัดวีวีแกงอันแหนงหน่อไม้ได้แหนงหน่อไม้มาแกงกับตำบักหุ่งแหน่แล้วก็พู้นต้มบักหอยพร้อมสิเบิดบ่หลายอย่างเอาเบิ่งลมพัดหน้ามันสิแห้งๆแล้ว
ปลากับเดี๋ยวผักบุ้งเนี่ยมะเขืออืมผักกันจอง
โอ้
<laughs> ยอดผักริมไม้มามาครับมื้อนี้มาโอ้ซิมแกงหน่อไม้ก่อน
ไม้ยาวโพด อ้าวนี่ค่ะเดี๋ยวบักหอยถิ่มลงกะละมังเอากะละมังมาไว้ทางใต้อันนี้ใส่ต้มบักหอยก่อนอืมมันคือพลอยคือหวานดีจ้ะ <laughs> จัดมาหลายอย่าง แกงหน่อไม้ใส่บักอึใส่เห็ดแหน่ หลายอย่างอืมอืมอืม
เนาะ
ติดตอนบักพริกเหลาะ
<laughs>
คำแรกแฮ่งหมานตำเผ็ดบ่เนี่ย
บ่เผ็ด
คือสีเข้มแท้ <laughs>
ตำบักหุ่งนี่บ่าวกำเป็นคนตำแกงหน่อไม้มันแต่น้อย
อืม บ่เผ็ดปานใดเพิ่นว่า
อืมอืม
นี่ล่ะหอยหน่วยส่ำนี้ล่ะพอดี มันพอดีแซ่บหน่วยใหญ่หลายมันหยาบ <laughs> แกงหน่อไม้ก็ใส่พริกหลอหลายอยู่
แกงหน่อไม้บ่ได้ใส่ผักขาเนาะนี่เนาะเป็นผักกะแยง
ใส่ผักกะแยงเอา ยามนี้ต้องเป็นหน่อไม้แหนง อืม ผักชี
อืมยุบบ่ได้นะ อืม
อืม ยุบบ่ได้ก็บ่วงเลย
อืม ผมอำลำเดียวนะอืม
อืม
อยู่ใต้
อืม ออกกันทั้งข้าง ใส่บักอึน้อยมื้อนี้ บ่ได้ลงไปเก็บเอาบักบวบ เทื่อก่อนแกง แกงใส่บักบวบมันจะ อั่น จืดจืดจักหน่อย ก็เลยลองเอาใส่บักอึ
ใส่บ่อื่น มันเป็นมันมันหอมเนาะ ว่า
บักอึน้อยเนาะ
อืม อืม
อื้อหือ
นัวเลิก
อืม ตำบักหุ่งเพิ่นว่าบ่เผ็ด <laughs> อืม
สำหรับข้อยผู้ดี
อืม
ว้าย
พริกเหรอ <laughs>
เอาพริก นึกว่ามันตักหยังมาให้
พริกเหรอ ลมก็แรง
อ่ะบักพริกข้อยว่า อันนี้มันบ่เผ็ดไคเนาะ
ดีแล้วตั่วให้กินบักพริก อื้อหือ แซ่บอยู่ หากเผ็ดจนน้ำตาแตก <laughs> อืม
อืมพริกล้อหลายขนาดเลยมื้อนี้
อืม เห็นหน่วยเขียวๆมันหลาย ก็เก็บถิ้มใส่โลด
บักเขือต้นใหญ่
โอ้ย เผ็ดตำบักหุ่ง จ้ำน้ำ
อือฮึ <laughs> ยุ่มยาก
อืม
<laughs> ว่ามันยุ่มยาก
มันอยากก็ตักเลยแหล้ว
มาเด้อมาเด้อ
เอาโลด พู้นน่ะ พริกร้อนบ่แม่นพริกอ่อนเนาะ มันเผ็ดแรง โอ้
เลย
หือ
ผม
อากาศมัน อั่น ครึ้ม มันละมืด <laughs>
อื้อฮืออื้อฮือ
อืม
ผมแห้ง นั่งที่แรกที่ยังบ่ลมบ่แห้งบ่ได้
อืม เสียงกอไผ่เด้อพี่น้อง อาจสิดังแรงแหน่จักหน่อย เพิ่นมาตั้งเพิ่นว่า อั่น ที่แรกเพิ่นว่ามันบ่ อั่น ดังแรง ร่มม่วงมันจั่งพัดผ่านซื่อซื่อ อันนี้ร่มไผ่มันพัดโยกเยก <laughs> หอยนา มันหวานดี
แซ่บ
อืม แต่อย่าไปต้มโดน ลองต้มโดนแหละ หัวมันหยาบ
อืม อ้อ <coughs> โอ้
แต่ต้องค้างหม้อน้ำร้อนร้อนเด้อค่ะพี่น้อง
เราจะกลาง
อืม หอยเอามาน้อยโพด
อืม
แก้เผ็ด เบิ่งแหน่พู้น
อืม
ว่าสิใส่ให้เพิ่นยุบ พริกหลอกก็สีเขียวเขียว <laughs> อืม
อืม โอ้ฝีมือเจ้าของนี่แซ่บเลย
แซ่บแหละ แต่ว่าเผ็ดหมู่ <laughs>
แต่แต่น้อยบ่ย่องก็ย่องเองเนาะ
อันนี้หน่อไม้อิหยัง หน่อไม้ อั่น แหนงหน่อไม้ไผ่ ไผ่กินซุง
อืม อื้อฮือมาเนาะ มาอีกแล้ว
ลมอาจจะทางแรงแหน่จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง บัดมื้อวานคือจั่งบ่แรงปานใดลม
บ้านผู้ดีเย็น
พอมื้อนี้ พอเพิ่นตากข้าว เออ แดดก็ แดดก็เที่ยวตั้งแต่บด
ปิดแล้วจะเผา
อืม อืม
โอ้ย โอ้สดตำบักหุ่ง
แกงหน่อไม้สด สดกับตำบักหุ่ง มื้อนี้ว่าสิยุบตำบักหุ่งคักคักว่ะ ยอมแพ้ อืม อืม
บ่ได้หยุดสดเอา
อืม
ฮะ
เสียงลมก็แรง อือ แต่กี้ก็คือจั่งนิ่งนิ่งอยู่ โอ้ย
โอ้เผ็ดฮะ
เอาล่ะ เผ็ดแรง ปานนี้เพิ่นว่าตำบักหุ่ง
เผ็ด
เอ่อ ซิมทีแรกบ่เผ็ดดอก เพิ่นว่า เออ เอาโลดเพิ่นว่า เห็นว่าสีแดงแดงแนวนั้น เพิ่นว่าสีบักเขือเขือ มันบ่แม่นซั้นแหล้ว
พริกก็พริก
พริกเผ็ดกับตำบักหุ่ง จัดมา เอ่อ ตำบักหุ่งแล้วก็ต้มบักหอยนา แล้วก็มี อั่น แกงหน่อไม้มื้อนี้ แบบแซ่บเลยเข้ากันคักขนาดเลย แต่ว่าสุดยอดความแซ่บแล้วก็สุดยอดความเผ็ด เอ้า มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบในคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์คือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
ก็บอกกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ